ประชาชนนะครับ หรือบัตรที่ทางราชการออกให้มันก็เป็นปัญหานะครับ บางทีถามว่าบัตรประชาชนนะครับที่หมดอายุแล้วเนี่ย ใช้ได้ไหมครับ หมดอายุแล้วเจาะรูแล้วใช้ได้ไหมครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ เสียงแตกไปไหมครับของใหญ่เด็ดได้หรอกนะครับ ครับ ถ้าเจาะรูแล้วบัตรประชาชนหมดอายุไม่ได้เนื่องจากว่าที่เจาะรูเนี่ยคุณไปออกบัตรใหม่แล้วทางที่เจ้าหน้าที่เขาเจาะ เพื่อ ให้รู้ว่าบัตรนั้นเนี่ยได้มีการออกบัตรใหม่ให้แล้วนะครับ เจาะแล้วใช้ไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เหมือนที่ท่านบอกว่านะครับมันจะมีบัตร นะครับอิเล็กทรอนิกส์ นะครับที่ผ่าน แอปพลิเคชันนะครับ ID อะไรต่างๆมันไม่แน่นะครับเดี๋ยวนี้มันชอบลองของ ความจริงบัตรประชาชนมันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่บางทีอาจจะพกมาจะลองของผู้ใหญ่ว่าอะไรได้ไหม บัตรตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็เกริ่นคร่าวๆนะครับ มันจะถ่ายภาพบัตรประชาชนแล้วเอามาเสนอไม่ได้เอามายื่นไม่ได้นะครับ มันต้องผ่านแอปพลิเคชันนะครับ มันต้องแตกให้ดูว่า นะครับมันจะพลิกหน้าพลิกหลังนะครับเวลาทำเนี่ยบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แล้วบัตรคนพิการ ผู้พิการเนี่ยมันก็มีบัตรของคนพิการนะครับมันก็มีแอปของคนพิการอยู่เหมือนกันนะครับและในส่วนของใบขับขี่นะครับตอนนี้ที่ทราบก็มีประมาณ3อย่างนะครับในตรงนี้ แต่นั่นเนี่ยผมบอกให้เลยว่า มันจะเป็นปัญหาถ้า Wi-Fi ไม่ดีนะครับ Wi-Fi ติดติดดับดับ ไม่รู้ไม่ได้คิดยากหรือยังไงนะสมมติมันจะเป็นปัญหาทำให้เกิดการล่าช้าถ้าเป็นไปได้ถามเลยนะครับถ้าจะเสนอมาทางแอปพลิเคชัน ถามว่าตัวจริงมีไหม นะครับ อย่างใบขับขี่อย่างเงี้ยถ้ามีตัวจริงก็มายื่นถูกไหมผู้ใหญ่มันจะได้รวดเร็วใช่ไหมก็เหมือนที่บอกถ้า Wi-Fi ไม่ดีบ้างอะไรบ้างมันก็ปัญหานะครับ เราก็ จะได้สะดวกกับการทำงานของเราด้วยนะครับ ในเรื่องของหลักฐานนะครับแล้วก็บอกว่า บัตรที่เจ้าหน้าที่ของรัฐออกให้ มันจะเป็นปัญหาอีกครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีปัญหา บัตรประชาชนเนี่ยมันต้องมีทุกคนถูกไหมครับ บัตรประชาชนมันไม่ใช่ทะเบียนบ้าน แล้วคนที่ออกจากบ้านมันก็ต้องพกบัตรประชาชน นะครับเพราะถ้าไม่พกบัตรประชาชนเนี่ยจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายท่านไปดูได้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพกกันกลัวบัตรหายบ้างบัตรเสียหายบ้างอะไรต่างๆนะครับ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าบัตรประชาชนมันไม่ใช่ทะเบียนบ้านนะครับมันต้องพกติดตัวทีนี้บางคนก็ไม่ค่อยพก ทีนี้ในวันเลือกตั้งนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยแต่ที่ผมพูดเนี่ยคือส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการวางแผนหมดแล้วตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมของผู้ใหญ่ก็รู้อยู่แล้วนะครับ บัตรถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้มันขาดนะครับแต่พาสปอร์ตไอ้พวกนี้นะครับ ก็ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกวิธีสังเกตนะครับ วิธีสังเกตนะครับ ที่สำคัญนะครับ จะต้องมีการวางแผนนะครับหลังจากนี้ไปนะครับท่านจะต้องไปทบทวนนะครับ ทบทวน นะครับทบทวนจากที่ไหนนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับท่านจะต้องไปดูนะครับ ยาสามัญประจำบ้านชื่อเขาบอก เปรียบเทียบนะครับให้มองแล้วก็เห็นภาพพจน์นะครับว่า มียาตัวไหนบ้างมีทั้งหมดนะครับผมสมมติให้ความว่าในกระดาษแผ่นนี้นะครับของท่านอาจจะเป็นก๊อปปี้ นะครับ ถ้าเป็นยามันก็มี19เม็ด นะครับ ก็ถือว่านี่คือห่อยานะครับ ส่วนข้อ1ข้อ2ก็คือเป็นเม็ดยานะครับ ท่านก็ไปดูตามนี้นะครับ นั่นคือคร่าวๆนะครับในส่วนของ ขั้นตอนวิธีการนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนึกได้ปัญหานี้ก็เคยเกิดมาตลอดเหมือนกันนะครับในเรื่องของการ ก่อนวันเลือกตั้งนะครับท่านจะต้อง เคลียร์ตัวเอง นะครับเคลียร์ที่บ้านให้เรียบร้อย เพราะอะไรนะครับเมื่อถึงวันเลือกตั้งก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้า8 นาฬิกาแล้วท่านไม่สามารถ เปิดการลงคะแนนได้ มันจะมีปัญหา บางท่านนะครับ เลี้ยงแมว เลี้ยงหมูเลี้ยงหมานะครับ ท่านก็ต้องเคลียร์เรียบร้อยจำไว้เลยนะครับ เคลียร์ในเรื่องนะครับ แมวหมาเมียเคลียร์ให้เรียบร้อย
คูหาเพื่อลงคะแนน แล้วจึงเก็บกระดาษจดลำดับที่ไว้กับที่เสียบกระดาษแยกประเภทชายหญิง 4. กปน.ผู้ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนน มีความรับผิดชอบในการจัดระเบียบเข้ามาใช้สิทธิ์ลงคะแนน อำนวยความสะดวกคนพิการ ทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ ให้ใช้สิทธิเลือกตั้งได้โดยเท่าเทียมกัน สังเกตและแนะนำผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ให้มีการบันทึกภาพบัตรเลือกตั้ง แนะนำผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งลงคะแนนพับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนออกจากคูหา และไปที่หีบบัตรเลือกตั้ง ข้อควรระวังสิทธิเลือกตั้ง เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งเป็นบุคลากร สำคัญในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริต เที่ยงธรรม และต้องอำนวยความสะดวกแก่ผู้ลงคะแนนอย่างเท่าเทียมกัน ดังนั้นต้องพึงระมัดระวังตรวจสอบความถูกต้องในการลงคะแนนให้เป็นไปอย่างถูกต้องละเอียดรอบคอบ เพื่อมิให้เกิดปัญหาในภายหลัง ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ นาฬิกา50 นาทีประธานกปน.กล่าวแจ้งเตือนผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้รีบมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง เมื่อถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนน ให้ประธานกปน.กล่าวปิดการออกเสียงและงดจ่ายบัตรเลือกตั้ง ในกรณีที่มีผู้มีสิทธิเลือกตั้งรออยู่ในที่เลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิเลือกตั้งก่อนเวลาปิดการออกเสียง แต่ยังไม่ได้แสดงตนหรือรับบัตรเลือกตั้ง ให้กปน.อนุญาตให้บุคคลเหล่านั้นแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิเลือกตั้ง แล้วบันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 เมื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกเสียงลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้ว ให้กปน.ลงลายมือชื่อในป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งสส 5/1 แล้วนำป้ายมาปิดทับช่องใส่บัตรเลือกตั้งบนหีบบัตรเลือกตั้งทั้งสองหีบ เมื่อปิดการออกเสียงลงคะแนนแล้ว ให้กปน.ดำเนินการดังนี้ 1. นับจำนวนต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง ตรวจสอบว่าตรงกับจำนวนผู้มาแสดงตนขอรับบัตรเลือกตั้ง 2. ตรวจสอบว่าจำนวนบัตรเลือกตั้งที่เหลือ กับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปแล้ว ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งทุกเล่ม 4. เจาะทะลุบัตรเลือกตั้งที่เหลือทุกฉบับ ใช้เชือกร้อยรูผูกรวมกัน โดยแยกเป็นประเภท สส 5/10 ต่อกปน.บันทึกคำทักท้วงและคำวินิจฉัยลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 ผู้ทักท้วงและกปน.ไม่น้อยกว่า 5 คน ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าพยานไม่น้อยกว่า 2 คน ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 และในกรณีที่ไม่มีบุคคลเป็นพยาน ให้หมายเหตุไว้ในราย
หนังสือมาว่าขอเพิ่ม อันนี้ได้ นอกจากนั้นไม่ได้ สำหรับกรรมการหน่วยก็บอกไปแล้วก็ไปเพิ่มสำหรับ ผู้ มาแสดงตน ถ้าปฏิบัติหน้าที่นอกหน่วยและมาแสดงตนก็มาเพิ่มโดยออกคำสั่งมาเพิ่มได้ นะครับ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นจำนวนผู้มีสิทธิ์เพิ่มนะมีเพิ่มผู้มาแสดงตนใช่ไหมครับ ต่อไป เรื่องบัญชีรายชื่อคงไม่ผิด ต่อไปบัตร เลือกตั้ง นี่สำคัญ บัตรเลือกตั้ง แล้วก็ บัตรที่ใช้สิทธิ์ อันนี้สำคัญที่สุด เพราะถ้าไม่มีบัตร ใช้สิทธิ์ใช้ได้ไหมไม่ได้ ใช้แอปไปได้ไหม ใช้แอป ใช้แอปได้ไหมแอปพลิเคชันที่ทางราชการหรือของรัฐ เขาจะโหลดบัตรประชาชนก็ได้ มีอยู่หลายแอปนะ คือทางอิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวนี้เพราะเด็กรุ่นใหม่ เขาจะไม่ค่อยพกบัตร ใช่ไหม คิดว่ามีไหม เคยไปใช้ไหมบัตรจิตอาสาเลือกตั้ง ไม่เคย ผู้ใหญ่ใช้บัตรจิตอาสาเลือกตั้งได้ไหมผู้ใหญ่ เลือกผู้ใหญ่ได้ไหม เคยสมัครนานยัง <laughs> มีคนบัตรจิตอาสาไปลงไหม ของผู้ใหญ่บ้านเขายกไม่ได้นะ ถือว่าเป็นการเลือกผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่เป็นการเลือกตั้ง ผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกว่าเป็นการเลือกใช่ไหมครับ ถ้าการเลือกตั้งต้องเข้ากฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง มันมีอยู่ข้อที่ตั้งข้อสังเกตว่าบัตร เจ้าหน้าที่รัฐ ที่ทางราชการออกให้ มีภาพถ่ายมีรูปมีเลข13หลัก ใช้ในการลงคะแนนใช้สิทธิเลือกตั้งได้ แต่เราไม่ได้อ่านครบนะในวรรคท้ายบอก ในกรณีบัตรจะต้องมี วันหมดอายุ ทุกบัตร ที่จะใช้ได้จะใช้บัตรที่มี กำหนดอายุทุกบัตรเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เขียนว่ายกเว้นให้บัตรประชาชนที่หมดอายุเห็นไหม เพราะหมดอายุใช้ได้บัตรประชาชนเพราะฉะนั้นบัตรอื่นก็จะต้อง มีอายุ ไม่ใช่บัตรที่ใช้ไปไม่หมดอายุ ก็เลยทางกกต.ก็ ให้คำแนะนำมาแต่ไม่ได้ว่า ผมไม่ได้ห้ามนะเพราะผมก็ พกมีบัตร นะ สำหรับ คู่หาเนี่ย เขาจะให้ไป3หรือ4แล้วแต่จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นนี่ที่นี่คือสมมติว่า2หาโต๊ะที่เรียบตั้ง ช่องห่างระหว่างคู่หาประมาณ50 เซน อย่าให้ใกล้ชะโงกดูกันได้ อย่าให้ใกล้ชะโงกดูกันได้ให้ห่างพอสมควร แล้วก็ หลังฉากข้างหลังต้องทึบ แล้วก็ไม่ให้เดินอ้อมหลังผู้ที่ ไม่ได้ไว้ตรงนี้ เนี่ย ไป ไม่นั้นผู้ใหญ่ชุดก็ต้องไปเขียนน้ำเหงื่อแตกที่ผมบอกวันนี้ต้องเอาช่วยคนสองคนถ้าเขามีอยู่ในนั้นเซ็นชื่อไว้ แล้วก็ ปิดหีบลงคะแนนแล้วก็เปิดช่อง หย่อนบัตรลงคะแนนได้สมมติว่าทั้งสองหีบเรียบร้อยทั้งสองหีบเรียบร้อยแล้วก็ใส่สายรัด โอเคแล้วก็ ลงคะแนนได้ตามที่ ท่านประธาน ประกาศ เชิญครับ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้สิทธิเลือกตั้งนะ เข้าไปได้ครั้งเดียว เข้าไปแล้วออกต้องออก ว่าลำดับที่กับเบอร์ผู้สมัคร พอเรานับไปนี้ มาตรงนี้17 17ลำดับ17พอจะมานี่การถอนของโอ้ถอนท่อหมูกี้เลยเป็น17มึนเลย นั่นแหละที่ เพราะเราจะอยู่กับตัวเลขทั้งหมดตรงนั้น จำไว้จำลำดับที่ไว้ เอาจำชื่อแล้วก็คนที่แนะนำเนี่ยให้เตรียมบัตรหลักฐานมีบัตรอะไรครับลงมือถูกต้องเราตรวจสอบได้ก่อนขั้นต้นนะ มีบัตรข้าราชการไหมมีบัตรเลือกตั้งประชาชนไหมมีบัตรปลอมเข้ามาไหม เราเช็คได้ก่อนตรงนี้ก็ให้เขาถือบัตรมาก็ลงชื่อลงคะแนนนะครับผู้ตรวจสอบบัญชีรายชื่อ จดสลิป ลำดับที่ไม่ให้ เพราะฉะนั้นไอ้นี้นะมันจะต้องไปอยู่อันนี้ เขาจะถือมา แล้วก็คนหลังเนี่ยเขาจะมาเสีย สำหรับสลิปนะ เพราะว่าคนที่มอบบัตร เขาจะได้ลงลำดับที่ตรงนี้ถ้าเสียไว้ตรงโน้นใช่ไหม ไอ้ลำดับที่ตรงนี้ก็ต้องไปถามคนโน้นสลิปนี้มาดู ใช่ไหม ใช่ไหมท่านอยากงงใช่ไหม ว่าท่านลงลำดับที่นี้แล้วก็ไปลงลำดับที่นี้ บัตรประชาชนบัตรใช้ลงคะแนนกับบัตรเลือกตั้งเนี่ย ให้ผู้มอบบัตรเขตเลือกตั้ง ที่ถึงจะมอบบัตรทั้งสองบัตร พร้อมบัตรประชาชน ให้ครบ เราจะทำให้ยุ่งยากในวันนี้เพื่อจะทำให้ง่ายในวันที่ เอาให้ถามดังๆ
ว่า